Bye. Uh -huh. สบายดีเด้อเนาะสบายดีวัดสุขสุขนสบายดีตอนเสาร์พี่น้องยินดีตอนหาผาสู่สองสวรรค์หล่นถุงเด้อเนาะถุกคนตอนนี้เป็นเวลาสามโมงครึ่งพี่น้องเนาะสามโมงเสาร์เฮากันยังสืบต่อพากันเห็ดฮงทานเฮาทานตั้งแต่เมื่อวานนี่เดวกันยังโบเบิดเนาะป้าให้แต่เฮาได้ทานยาวเลยเมื่อวานนี่ฮงทานหลายเนาะเฮาก็คือทานไปแล้วส่วนหนึ่งแล้วเฮาก็มาทานอีกเท่าหนึ่งก็คือตอนเสาร์กวาดสิหายเบิดเลย และตอนนี้พิธีสมโภชพระพเพื่อนกระไก่สีเหลือกและพี่น้องเนาะกำลังไก่สีจกพิธียังสมบูรณ์เขาก็เลยอันตื่นขึ้นมาแต่เศร้าเกี่ยมใสน่นมถาเนาะตื่นมากก็คือผู้ใดสีเมื่อก็สามารถมาจับยับเอาแล้วก็เมื่อได้เลยอันนี้คือใส่นมเดีๆๆ๋ยวรบวนฟังเหตุไปนำกันพี่น้องม่วนเนาะ เพื่อแจ้งมากกับเหลือสองสามคนเนาะเหลือสามจะเปียกสามนี่เพราะว่าแม่ซ้อนกับวนทางครัวนาะก็เหลือแต่สุ้มเฮามือน่ะมันแข็งพี่น้อง I yang palingangan tu pula timnutnya saat banyak patkha suci angan ตตติสาาาาาาญญัเววไปได้ไหนเมื่อคืนนี่เมื่อคืนในหนาวฉันเมื่อคืนนีนตอนเข้าบีบตอ,น,น,น,อน,น,บน,บนเนอะเมื่อคืนนี่เนี่ยเข้าบีบดำกับพทันเนาะตอนนี้บีบให้พระทันเดยเบราะทันมีคนมาเลี้ยงเนาะอาศัยแบบว่าเพิ่นเลิศเลค่ะแบบ เก้าส yeah, so ิบเอ็ดสิบสองสิบสามจากมันยังเดินพวกันหน่อยแลวนะที่ย no ังหล พองเข้าแลนะ้วทีเจบอปวดอัอน,นี้มีความอื่อยเราในบ้านนี่ขเขาจีกันพี่น้อง เด้อภูหลักงามเด้อนี่พี่น้อกงามนะตอนนี้นะงามคือเก้าวกองห้ามันกรงสีแดงได้นี่นะตากระที่จุ่มอยู่เลยแล้วมืช่วยคนนะทุกคนหลังจากที่เฮาแบบว่าเฮ็ดสามคนแล้วบ่แล้วจะเขื่อเนาะถ่งาเลยถ่ายใหม่เอื่อยๆแล้วยกำลังอิเมะทางร้ายแล้วก็มาเฮ็ดซอยกันเนาะตอนนี้มกำลังเวลาขอนสีแจงแหละหาวงเสาเห็ดตั้งแต่สามวงปุ้ี่ค่ะของเราเนี่ยคือเฮ็ดแล้วเป็นเหยียวห้อยแล้วพีพิธีสุเพิ่นกำลังสีแล้วตอนนี้กำลังไหวผ่าเสาอยู่ทางในก็ได้เนาะ บุญกำลังขอนได้ตอนเสามาบุญ้ำกันดื้อเนานะ,ะแล้วมันเปลืองโ<า>คกลงของเจแหละแท่บเอาวมันองไ่มเข้าก็ใส่แบบจี้เป่าเขา,ขาจะ จริงๆกูกเขาจะเอาไปจีเป่าก็มีไนมื่อคืนนี้คนเอาเขาจีเป่ากับอะไรนะเขายัดมันบุกต้องพ่อแม่คือการเข้าการแยกนมไป๋ากระมิ้นเมนใส่น้าคนที่าำไหวก็นคนไรใส่ยาวเนาะเห็ดฝอยกันอันนี้วอาด้วยเรื่องน้ำใจเนาะมีแต่คนใจดีทั้งนั้นเลย ให้เงินเยอะทจริง <ını> มีบททานว่าขยะ้าเนาะเื่ดได้ได้ดีใครว่าเพิไปแล้วเพิ่งหนึ่งพี่้องเราเที่เาใส่หกแล้วตังเลยไปแล้ว่แล้วในจังอ่านน้าผี Pues นมเย็ n, s <S นนมเย็นค่จะสนมผอนเนี่ยนมเย็นนมร้อนไม่เอาค่ะเอานมเย็นค่ะยังให้ยู่ค่เอาไบเดอ้ามบาันนเอาหุ่นน้ำกันเด้อนาองเห็ดตดงๆเสาแต่คืนสดแจ้งอยู่ในครัวกับบนบ่ เปลาก็อยกไปไซแลนด์ไปหาเด้อซาตะลุละแล้ะทุกคน่นี่ก็ได้หยิบไปเลยจ้าเร็วเลยมาไปย์อัขปีอ่ะ <laughs> เราเรายังงง,งกันเดินเนาะโดยพี่ทั้งตัวไซน,นมมไซนมเดินหายแยม่มาเอาบุญพี่น้องอันหมู่คุณยายหมู่อีเมถ่าทุกคนอาสิเคยเห็นในคลิปสวรรค์นเนาะโดยสาธุเอาบุญน้ำกันเดินสาธุคอยสมพรปากเดินเนาะมาหายพรน,นำ

หน่อยเฮงเผาหมอน้ำหอมผู้หญิงนอกข้างกับห้างก็เคยเห็นวัดนีแหละเผาหมอน้ำหอมผู้หญิงอยู่ในครัวผู้หญิงอยู่ในใจก็ส่วนลายเป็นผู้หญิงเนาะเผาหมอน้ำพายน้ำมดกับผู้หญิงดีนะขณะกรรมการกับโบเป็นผู้หญิงกรรมการแล้วพอจักนี้เลยเจ้าละเมื่อยได้นีโบได้พักประกาศว่าคืนสดแจเด้ ยิบยิบทั้งฟังนั่นจกสิถึงนมแน่เอาค้นเทิงบอนน่เด็ดทุกคนต้องไปเทวเปิดเสีถั่วสิเทงเนาะใครกระตบขึ้นแบบซ้อนไปต่อโมแลงแม่นบอได้นะนคันเห็ุแบบนี้นถั่วเทงแน่เนาะผมว่าทั้งเทงนะลงมาบอได้เอาคือเก็บสัดเก็บเสื้อแล้วนี่นะ บาทผ่านยังบุคคนไดซิกสำนีบาท <c oughs> แล้วละพี่น้องเนาะจบพิธีเก็บสาดเก็บมอนเมื่อแจ้งสว่างตอนนี้เป็นเวลาหามงสานาทีเนาะแล้วเรียบร้อย เมื่อเราบอกเอาลูกลงมาหน่อยเด้อเดี๋ยว,ว,วจะเสียลงมาค่ะมันขิ้ตืด,ด,ดโอ้ยมันตืนดดต้องปุกมาปุกมา,กมาคอยขึ้นเมื่อเห็นแต่งงานเจ้าไตา้ไฟเอานอนไต้ไฟติวะไต้ไฟไวปปลากเนอนทำบนไต้หนะโว้ย เอาอีกไปเลย วันใดสมโภชเรียบร้อยเอาไหมผู้อิเม่เมียนวัดเนาะตอนนี้จะเลิกพี e ่เนะ ขนี่หยาดลาเด้นนอกกเนาะขอบใจพ่อทุกคนที่ติดตาม่ำแล้วก็เป็นกำลังใจให้สาววันเด้อพี่น้องพ่อกันคลิปหน้าไปแล้วสบายดีสบายดีค่ะ